สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะมารีวิวบ้าน My Melody อันนี้ค่ะ มีน้องๆขอกันเข้ามาเยอะเลย งั้นวันนี้เรามาดูกันนะคะว่าบ้าน My Me อันนี้จะน่ารักขนาดไหน ภายในตัวบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นของที่เราซื้อแยกกันนะคะ ก็จะมีโซฟานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวปั๊มค่ะ ซึ่งตัวปั๊มพิงก็เอามาตกแต่งแทนลิ้นชักค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นโคมไฟนะคะ เดิมทีน้องเปิดได้นะทุกคน แต่อันนี้เปิดแล้วไม่ติดสงสัยต้องเปลี่ยนถ่าน ส่วนอันนี้จะเป็นพวงกุญแจ My Melody ค่ะ เราจะมาใช้แทนเป็นโมเดลค่ะทุกคน ซึ่งตัวโมเดลอันนี้เนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนชุดได้ถึง 2 ชุดเลย เขาก็มีแถมมาให้เรา 1 ตัวนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นโซฟาที่มีน้องๆถามกันเข้ามาเยอะเลย มันน่ารักตะมุตะมีมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวบ้านบ้างนะคะ ทุกคน ตัวบ้านอันนี้เนี่ยสามารถพับเก็บได้นะคะ เขาจะมีตีนตุ๊กแกตรงนี้ค่ะ เราสามารถถอดพับเก็บได้เลยถ้าเราเบื่อแล้วนะคะ
ขั้นตอนในการพับเก็บก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เขามีกระดุมแล้วก็คล้องไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบบ้านกันค่ะ เราประกอบด้วยตีนตุ๊กแกแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้น่ารัก